กระทั่งว่า ให้โอกาสผู้ใดก็ตาม หรือเฮ็ดเพลงหรือ ผลักดันผู้ใดก็แล้วแต่ ผมก็บ่เคยคิดว่าสิเอาผู้ใดมาผูกมัดเซ็นสัญญา แต่ว่า เฮาต้องมีสัจจะเฮาต้องมีศักดิ์ศรีเพราะว่าอยู่นำกันแล้ว แม่นเกิดอิหยังขึ้นระหว่างทางนี่ก็ต้องบืนไปจนว่ามันจบฤดูกาล แล้วจบฤดูกาลคันเฮาสิไปวงอื่น หรือเฮาสิหยังก็คือให้มาบอกกันดีๆ เพราะว่าผมก็พร้อมที่สิสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นแค่เฮาเฮาน่ะมันบ่ยากดอก คนทางนอกจั่งซี้ คือคันมันออกไปแบบ คนมันมักสงสัยแหมกับแฟนคลับเขาก็ฮักเฮาล่ะ มันก็เป็นเป้าที่เขามองมาเนาะ คันเขาบ่ได้เห็นภาพที่ดีแน่มันก็วิจารณ์กันไปแล้วก็เว้ากันไป มันก็เป็นยาวเป็นอิหยังซื่อๆถ้าถามว่าเฮามีหยังบ่เฮาบ่ได้มีหยังดอก ในการที่คนออกแต่ละเทื่อเฮาก็แค่แก้ปัญหา แต่ว่า โลกมันกลมแล้วเฮายังได้อยู่เจอกันอยู่นี่ คือคันผู้ใดแบบว่ามีหยังบ่สบายใจในระหว่างทางสิ มาคุยกันผมก็สิประนีประนอมให้มันสามารถไปนำกันจนปิดวงพู้นล่ะ แล้วก็ คันคิดว่าสิไปวงอื่นให้ผมเป็นผู้ฝากให้ซะ เพราะว่าหัวหน้าส่วนมากก็นับถือกันอยู่แล้ว คือจั่งน้องเบนที่มานี่พ่อใหญ่ดาบซอเด้มาฝากให้ อันนี้ถือว่าแบบมันก็เป็นเรื่องที่ดีแม่นบ่ล่ะครับอาจารย์ ผู้เฮาผู้รับต่อเฮาก็สำบายใจเฮาผู้เพิ่นเก่าเพิ่นก็อวยพรให้เฮามันก็เป็น ใจเฮามันก็สำบาย มันก็โล่งมันก็ไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียว นะครับ ก็บ่มีหยังก็อยากฝากให้พวกเฮาว่า ก็คือจริงจังกับมันนั่นล่ะ ถึงสิบอกว่าเวลาน้อย แต่ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มีแต่เพิ่มเพิ่มทุกอย่างขึ้นหมดเลย แล้ววงเฮาเนี่ย เป็นวงที่มีงานจองล่วงหน้าส่วนมากสิ2 ปีไว้ ราคามัน คือที่ผมเคยเว้าอยู่ตลอดว่า